โอ้ยโอ้ย โอ้ยนั่นหน่อย
เฮ้ยปอเป๊กออกมา ลบหลู่สิ่งที่มองไม่เห็นน่ะมันน่ากลัวนะรู้ไหม
ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยปอเป๊กเป็นไรอ่ะ นั่นนายใช่ไหมอ่ะ เฮ้ยไม่อยู่แล้วเว้ย
เฮ้ยนั่นหน่อย เสือตัวนี้ เป็นเสือประจำโรงเรียนเรา
เฮ้ยน่ากลัวปอเป๊กนายพาฉันมาทำไมเนี่ย เฮ้ยฉันกลัว
เฮ้ยกลัวอะไรเล่าดูฉันนี่เอากัดสิกัดเฮ้ยกัดสิเฮ้ยกัดสิกัดสิโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเลยโอ้ยนั่นหน่อยเจ็บโอ้ยโอ้ย โอ้ยนั่นหน่อย
เฮ้ยปอเป๊กออกมา ลบหลู่สิ่งที่มองไม่เห็นน่ะมันน่ากลัวนะรู้ไหมนายทำพฤติกรรมแบบเนี้ยเดี๋ยวก็โดนผีเสือเข้าสิงหรอก
โอ้แค่นี้นายกลัวเหรอดู นี่ดูฉันนี่ ขี่เสือนี่เห็นไหมโอ้ไปเลยเจ้าเสือไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยปอเป๊กเป็นไรอ่ะ เฮ้ย ปอเป๊ก นั่นนายใช่ไหมอ่ะ เฮ้ยไม่อยู่แล้วเว้ย เฮ้ยหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย
อย่ามองต่อข้างล่างสิ
เฮ้ยหยุดได้เสือ
แกเป็นใครอ่ะ
จับฉันมาทำไม
แกต้องการอะไร
ฉันคือมนุษย์ต่างดาวเฮ้ย ฉันน่ะคือวิญญาณเสือสมิงที่อยู่ในรูปปั้นนั้นยังไงเล่า
ส่วนฉันน่ะคือลูกนายพรานเก่าเว้ย วิชาทั้งหมดน่ะมันสืบทอดมาให้ฉันแล้ว เฮ้ย รับได้อย่างนั้นเหรอต้องโดนอีก
พอได้แล้ว
ก็ฉันจะช่วยนายยังไงล่ะ
ช่วยบ้าอะไรเล่าท้องฉันพุนหมดแล้วเนี่ยก็อีกคนไม่รู้จะเก่งอะไรนักหนาเนี่ยโดนมั่งก็ได้นะ แล้วก็เตะหายเป็นเสือเลยอยากเป็นแมวหรือไงเนี่ยโอ้โห
พวกเฮาเด็กหน้าแก่เท่ากว่าแม่ ของพวกเจ้า เท่าหลายจนว่าเขา คิดว่าเฮาอายุ30